Io son felice
We'll ride down every road.
accanto a te
See the whole world together.
ed ogni sera.
อย่างที่เราเห็นตอนเขาทิ้งท้ายในตัวอย่างนะครับ แค่ลูก้าพ่นน้ำใส่อัลเบโตนิดเดียว หน้าอัลเบโตกลายเป็น sea monster ครึ่งหนึ่งเลยครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจิน Viewfinder ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์นะครับ ตัวอย่างใหม่ๆ เราจะมาถอดรหัสมาดูกันครับว่า ในตัวอย่างนั้นมีอะไรแอบซ่อนเอาไว้ให้เราถอดรหัสกันบ้างนะครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรามาพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Animation Studio ที่ผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกอันหนึ่งแหละครับสำหรับ Pixar Studio ครับ สตูดิโอ Animation ที่สร้างผลงานมาปีละเรื่องละเรื่อง แล้วก็แทบจะเข้าชิงออสการ์ทุกเรื่องเผลอๆเกือบจะได้ออสการ์ทุกเรื่องโดยซ้ำไปนะครับ และคราวนี้ Pixar Studio กลับมาพร้อมกับผลงานที่มีชื่อว่าลูก้านั่นเองครับ
Whoa, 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 wait! Did you see that?
No one can find out.
ถ้าเราจะลองแยกผลงานจาก Pixar Studio ดูนะครับ งาน animation จาก Pixar เนี่ย น่าจะแยกตามเนื้อเรื่องออกได้เป็น สอง ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คืองานที่ Pixar Studio เล่นท่ายากครับ สร้างโลกขึ้นมาใหม่ มีการสร้างกฎเกณฑ์ เขียนกฎอธิบายกลไกของโลกเต็มไปหมดครับ งานพวกนี้ก็จะมีทั้ง Cars Bug's Life Toy Story Coco หรือแม้แต่ Inside Out กับ Soul ก็ใช่เช่นเดียวกันครับ ในขณะที่งานอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คืองานที่ไม่ได้มีกลไกอะไรสลับซับซ้อนมากมายครับ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวที่ดูจะเรียบง่ายกว่างานประเภทแรก ซึ่งลูก้าน่าจะอยู่ในประเภทหลังที่ว่านี้ครับ เปิดตัวอย่างมาเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า Pixar Studio เลือกจะทำลูก้าขึ้นมาโดย set up ฉากหลังให้อยู่ในเมืองที่มีชื่อว่าริเวล่าที่ประเทศอิตาลีนั่นเองครับ เมืองริเวล่าเนี่ยเป็นเมืองแนวชายฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่มีความโดดเด่นมากๆครับ โดดเด่นจนกระทั่งว่าเกือบทุกประเทศแหละครับมีริเวล่าเป็นของตัวเองครับ คือทุกประเทศก็อยากจะมีเมืองชายฝั่งสวยๆแบบริเวล่านะครับ มีทั้งริเวล่าแห่งเมืองไทยริเวล่าแห่งตุรกีริเวล่าแห่งฝรั่งเศสริเวล่าแห่งประเทศไทยเราเองยังมีเลยครับ แต่ที่ดังที่สุดก็คือริเวล่าต้นฉบับที่แคว้นลิกูเรียที่อิตาลีนั่นเองครับหนังเล่าเรื่องผ่านสายตาของเด็กผู้ชายที่มีชื่อว่าลูก้าครับ เด็กน้อยที่ดูเหมือนจะเป็นคนต่างถิ่น แล้วก็ดูตื่นเต้นกับทุกอย่างในเมืองริเวล่านะครับ หนังลูก้าได้ผู้กำกับเป็นชาวอิตาลีแท้ๆครับแกชื่อว่าเอนริโกคาซาโรซาครับ เอนริโกคาซาโรซาเนี่ยรับหน้าที่ดูแลงานสร้าง แล้วก็ทำให้อิตาลีในหนังเรื่องลูก้าเนี่ยออกมาดูจริงจังมากที่สุดครับ รวมไปถึงการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปในหนังทั้งหมดครับ รวมทั้งป้ายห้ามเล่นฟุตบอลที่ปรากฏอยู่ในหนังลูก้าแบบนี้ครับ
We can go anywhere, do anything.
We just gotta stick together.
หนังเรื่องลูก้าแสดงให้เราเห็นวิถีชีวิตในแบบของคนในเมืองริเวล่าอย่างชัดเจนนะครับ วิถีชีวิตแบบที่เราเห็นคุณยายอยู่ก็ตากผ้ากลางถนนนั่นแหละครับ โดยตัวละครเอกของหนังเรื่องลูก้านะครับแน่นอนว่าหนึ่งก็คือเด็กผู้ชายที่ชื่อว่าลูก้าที่เป็นชื่อเรื่องนั่นแหละครับ อีกหนึ่งคนก็คือเด็กผู้ชายที่ชื่อว่าอัลเบโตครับทั้งสองคนเนี่ยรวมกับเด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคนชื่อว่าจูเลียครับรวมตัวกันเป็นแก๊ง Underdog ครับซึ่งทั้งสามคนก็จับมือแล้วก็ตกลงกันครับว่าเราแก๊ง Underdog จะดูแลซึ่งกันและกันครับโดยลูก้ากับอัลเบโตเนี่ยมาจากต่างถิ่นครับแล้วก็มาใช้เวลาในช่วงหน้าร้อนที่ริเวล่าครับดูแล้วหนังเรื่องลูก้าเหมือนจะเป็นหนังเด็กธรรมดาธรรมดาครับจนกระทั่งตัวอย่างหนังเปิดเผยความลับสำคัญอย่างหนึ่งของหนังเรื่องลูก้าให้เราได้เห็นครับ ความลับที่ว่าก็คือเด็กทั้งสองคนเนี่ยทั้งลูก้าแล้วก็แอลเบโตเนี่ยไม่ใช่คนครับพอกระโดดลงไปในน้ำเนี่ยทั้งคู่กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ในหนังเรียกว่า Sea Monster ครับโดย Sea Monster เนี่ยตามท้องเรื่องเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าเป็นสัตว์ประหลาดพื้นบ้านของทางอิตาลีโดยตรงไม่ได้จำกัดรูปร่างชัดเจนนะครับมีการออกแบบแล้วก็มีการตีความไปหลากหลายรูปแบบครับซึ่งความเชื่อเรื่อง Sea Monster หรือว่าสัตว์ประหลาดทะเลที่ปรากฏอยู่ในอิตาลีเนี่ยความจริงแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของชาวประมงสมัยก่อนไปเจอปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะครับแล้วมันอยู่ในน้ำมันเดาไม่ออกว่าเป็นอะไรก็นึกว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดเอาไว้ก่อนแต่อย่างไรก็ตามครับในหนังเรื่องลูก้ามีการหยิบเอาความเชื่อเรื่อง Sea Monster มาใช้งานครับแล้วก็ใช้งานในแบบที่ว่าเราเห็นชัดเจนเลยครับว่าชาวบ้านที่ริเวล่าเนี่ยดูท่าทางว่าจะเกลียดแล้วก็กลัว Sea Monster เอามากๆนะครับเราเห็นรูปแกะสลักรูปปั้นรูปนูนต่ำต่างๆนานาที่แปะเอาไว้ในเมืองริเวล่านะครับแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ Sea Monster ที่ไม่ค่อยดีเลยครับมีการล่ากันมีการฆ่ากันมีการทำร้ายกันเต็มไปหมดเลยครับดังนั้นชีวิตของลูก้ากับแอลเบโตที่จริงๆแล้วเป็น Sea Monster มาแอบอยู่ในชุมชนมนุษย์ในริเวล่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรอันนี้น่าสนใจมากๆครับ
Please don't.
หนังเรื่องลูก้าดูจะเล่นกับเรื่องราวของการที่ Sea Monster ทั้งสองตัวทั้งลูก้าและก็อัลเบโตเนี่ยเมื่อตัวแห้งจะเป็นมนุษย์ครับแต่เมื่อโดนน้ำสาดใส่เนี่ยจะกลายเป็น Sea Monster อย่างที่เราเห็นตอนเขาทิ้งท้ายในตัวอย่างนะครับแค่ลูก้าพ่นน้ำใส่อัลเบโตนิดเดียวหน้าอัลเบโตกลายเป็น Sea Monster ครึ่งหนึ่งเลยครับคุณลักษณะนี้นี่แหละครับที่ผมว่า Pixar น่าจะเอามาใช้งานในหนังเรื่องลูก้าไม่มากก็น้อยนะครับโดยหนังเรื่องลูก้านะครับได้นักแสดงเด็กคนดังยอดฝีมืออย่างแจคอบเทมบลีนะครับมาให้เสียงเป็นลูก้าครับส่วนอัลเบโตเนี่ยเป็นแจ็คดิลันเกเซอร์นะครับนักแสดงเด็กที่ตอนนี้ไม่เด็กเท่าไหร่แล้วนะครับเราเรียกว่าเป็นนักแสดงเด็กที่อยู่ในบทของเพื่อนพระเอกที่ดีที่สุดคนหนึ่งครับเพราะแกเป็นเพื่อนพระเอกมาโดยตลอดครับไม่ว่าจะในหนังเรื่องอิดนะครับจนมาถึงในหนังเรื่องเชอแซมแล้วก็มาเป็นเพื่อนพระเอกในหนังเรื่องลูก้าอีกครั้งหนึ่งครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในหนังเรื่องลูก้ายังได้จิมกาฟิแกนนะครับดาราตลกครับรวมทั้งมายารูดอฟ มาให้เสียงตัวละครในหนังเช่นเดียวกันครับ ส่วนบทของชาวเมืองส่วนใหญ่เนี่ยทาง Pixar เลือกจะใช้ดาราอิตาลีนะครับมาให้เสียงครับเพื่อความแนบเนียนในสำเนียงของตัวละครที่จะพูดออกมาในเรื่องครับ โดยงานนี้ Pixar เลือกจะสร้างหนังเรื่องลูก้าโดยใช้แรงบันดาลใจมาจากหนังของฮายาโอะมิยาสกินะครับจากสตูดิโอจิบลิครับจริงๆแล้วจิบลิเองก็เป็นแรงบันดาลใจในการก่อตั้ง Pixar ของจอห์น แลสเซเตอร์มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับหนังเรื่องลูก้าเนี่ยยังมีการผสมผสานความเป็นหนัง surreal ในแบบของผู้กำกับชาวอิตาลีที่ชื่อว่าเฟเดริโก เฟลลินีนะครับเข้าไปในหนังด้วยครับนอกจากนั้นแล้วนะครับหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ดูจะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างหนังเรื่องลูก้าขึ้นมาก็คืองานของ Pixar Studio เองครับหนังสั้นที่ชื่อว่า La Luna La Luna เนี่ยเป็นหนังสั้นของ Pixar ที่ฉายพร้อมๆกับภาพยนตร์เรื่อง Brave ในปี สองพันสิบเอ็ด ครับซึ่งดูแล้วงานด้านภาพเนี่ยใกล้เคียงกับหนังเรื่องลูก้ามากๆครับโดย La Luna เองเนี่ยก็เป็นผลงานของเอนริโก คาซาโรด้วยเช่นเดียวกันครับนี่แหละครับภาพยนตร์เรื่องลูก้างานใหม่ล่าสุดจาก Pixar Studio นะครับไม่ว่าคุณจะรู้สึกกับมันอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่ามาตรฐานของ Pixar เนี่ยอย่าว่าแต่ดีเลยครับดีเยี่ยมแน่นอนนะครับเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือเราจะเสียน้ำตาให้กับหนังของ Pixar อีกเรื่องหนึ่งหรือไม่ครับรอดูในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับผลงานเรื่องล่าสุดจาก Pixar Studio อย่างภาพยนตร์เรื่องลูก้าเรื่องนี้ครับ
See the whole world together. It'll be amazing.
นี่คือทั้งหมดของ Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้นะครับ คราวหน้าจะกลับมาพร้อมกับตัวอย่างหนังเรื่องอะไร คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ครับ แล้วผมจีน Viewfinder จะหยิบมาถอดรหัสให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบนี้แน่นอนครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง Major Group เอาไว้นะครับ วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Huh?
Where did you boys say you were from?
ทุกปี อาม่าต้องบินกลับไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีน แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ และไม่รู้เมื่อไหร่ ผมเชื่อว่าโลกยุคใหม่ไม่มีอะไรขวางเราได้
อาม่า
อะไรเหรอลูก
ลองดูครับอาม่า
อะไรอ่ะ
เมืองจีนไงม่า
และแล้วผมก็พาอาม่าบินกลับบ้านด้วยเทคโนโลยี ห้าจี เชื่อมต่อทุกความรู้สึกให้ใกล้ชิดได้ทุกวัน กสทช พาไทยก้าวไกลไปกับสัญญาณ ห้าจี